ยังมั่นคงยังลึกซึ้ง
สวัสดีค่ะ
ยังเป็นหนึ่งในหัวใจ
เรากำลังพูดกันถึงเรื่องคำพูดหรือถ้อยคำนะคะ สิ่งที่ให้เรามาเรียนกันต่อนะคะว่าถ้อยคำมีความสำคัญยังไง ถ้อยคำเป็นของขวัญที่พระเจ้านั้นให้กับเรา พระองค์สร้างเราให้เรามีปากขอบคุณพระเจ้า เราจึงสามารถพูดถ้อยคำแห่งชีวิตออกจากปากของเราได้ เดี๋ยวเรานั้นมาเรียนกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าคำพูดมีค่ายังไง แล้วก็ถ้อยคำคือสิ่ง ถ้อยคำคือสิ่งยังไงนะคะ ให้เรามาดูในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบสี่ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเอง ขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ของข้าพเจ้า และทำพันธกิจที่ได้รับจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จ คือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้า ถ้อยคำคือสิ่ง สิ่งหมายความว่าไง มันทำให้ข้าพเจ้านั้นนึกถึง ข้าพเจ้าเคยได้ยินรู้จักผู้รับใช้ท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนยิว และท่านก็เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ แล้วก็ท่านสอนบอกว่าเมื่อพระเจ้าพูดเวลาที่พระเจ้าพูดในสมัยก่อนที่ใช้ผู้รับใช้เนี่ยเขาจะเขียนเป็นภาษาฮิบรู แล้วก็อาจารย์คนนี้เขารู้ในภาษาฮิบรู แล้วเขาเป็นคนยิวแท้เลยที่เกิดที่เยรูซาเล็ม แล้วก็เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ แล้วก็สอนพระวจนะพระเจ้าด้วยอาจารย์คนนี้ก็เลยบอกว่า พระเจ้าเวลาพูดเนี่ยคำพูดของพระองค์เนี่ยไม่ใช่เป็นเอ่อเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า word เป็นแค่ถ้อยคำเท่านั้นนะ แต่คำพูดของพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับพอเวลาออกจากปากของพระองค์เนี่ยมันมันกลายเป็นตัวเป็นตนเป็นสิ่งนั้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าสร้างเราเนี่ยให้เหมือนกับพระฉายาตามอย่างของพระองค์เนี่ย พระองค์อยากให้เรานั้นพระองค์อยากให้เรารู้ว่าการพูดของเราเนี่ยมันจะเป็นสิ่งนั้นด้วยเป็นตัวเป็นตน เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังว่าเรานั้นพูดอะไรเราจะมีในสิ่งเหล่านั้น และสิ่งในข้อนี้แปลมาจากข้อพระคัมภีร์ในในที่กิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบสี่ ที่อาจารย์เปาโลพูดว่า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเองนะคะคำว่าสิ่งตรงนี้ที่อาจารย์เปาโลพูด เขาแปลมาจากภาษากรีก คำว่าโลโกส โลโกสนั้นก็คือถูกแปลว่าพระวาทะ พระวาทะก็หมายถึงคำพูดของพระเจ้า ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ พระวาทะก็คือคำพูดก็คือพระวจนะ พระคัมภีร์ข้อนี้เริ่มต้นของเริ่มต้นมีคำว่าคำ นะคะคำเผยคำอันนี้นะก็คือเป็นการเผยพระวจนะ เกี่ยวกับการกดขี่ข่มเหงที่รุนแรงที่อาจารย์เปาโลนั้นน่ะเผชิญอยู่ในขณะที่เขาไปประกาศข่าวประเสริฐที่กรุงเยรูซาเล็ม แม้จะเกิดทุกอย่างตามที่กล่าวแล้วเปาโลก็ยังตอบว่าข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งมีค่า สำหรับตัวเองเขาอ้างถึงคำที่ถูกพูดว่าเป็นสิ่ง เขากำลังพูดว่าข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าถ้อยคำเหล่านั้นเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่าในแผ่นดินของพระเจ้า คำพูด เป็นสิ่งต่างๆ คำพูดเป็นอานุภาพฝ่ายวิญญาณ คำพูดเป็นแก่นสารฝ่ายวิญญาณคำพูดมีรูปธรรมในฝ่ายวิญญาณด้วย ไม่ใช่เราพูด ไม่มีความหมายอะไรหรอกไม่ใช่ รู้ไหมว่าทุกคำที่เราพูดออกมาเนี่ย เรากำลังแบบ พูดให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นตัวเป็นตนแล้วคิดดูสิ ว่าคนที่เขาด่า ด่าตัวนั่นตัวนี่ มันออกมาเยอะขนาดไหน ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงแล้วโหนี่ผู้คนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาพูด คำด่าเป็นตัวอะไรออกไปเนี่ย ตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยข้าพเจ้าเคยไป ประกาศแถวสวนลุมนะอู้ข้าพเจ้าเห็นไอ้เมื่อก่อนว่าเอ๊ะนั่นคือตัวอะไร โอ้ มันขึ้นมาจากน้ำเยอะเลย มันทำให้โหตอนนี้พอรู้ว่าคำพูดของพระเจ้าเวลาพูดนั้นเป็นตัวเป็นตนออกไปและเราถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นบุตรของพระเจ้าคำพูดของเรานั้นมีพลัง อานุภาพในฝ่ายวิญญาณเป็นรูปธรรมในฝ่ายวิญญาณแล้วคิดดูสิไอ้ตัวนั้นมันเลยเยอะขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรนั้นต้องระมัดระวังค่ะทุกคำที่ออกมาจากปากของเราเป็นสิ่งค่ะ เป็นตุสิ่งนั้นๆเลยนะคะและจะไม่มีวันถูกทำลายด้วยเพราะว่าสิ่ง นั้นมีต้นกำเนิดมาจากฝ่ายวิญญาณก่อน เราอาจจะไม่เห็นในทันทีเป็นตัวเป็นตนในโลกธรรมชาติมันเกิดขึ้นในโลกวิญญาณก่อน และ ถ้าเราพูดถึงสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆวันหนึ่งมันจะออกเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาในโลกฝ่ายธรรมชาติได้ มันจะเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นคำพูดสำคัญมาก คำพูดของเรานั้นควรจะเป็นของขวัญไม่ใช่เป็นคำ สาปแช่งนะคะควรจะเป็นของขวัญแห่งพระพรมากกว่าคำพูดที่ออกจากปากของเราเป็นตัวแทนของเราในทุกๆที่เลยค่ะ ทุกที่ ที่เราพูด มันเป็นตัวแทนถึงตัวเราเลยว่าเราพูดอะไร เราจะเห็นเลยว่าสิ่งเดียว ที่สามารถทำลายและทำให้ไร้อำนาจได้คือคำพูดอีกคำหนึ่งซึ่งเป็นคำสุดท้ายที่เราพูดนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้น เวลาเราพูดอะไร มันทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเป็นเพราะว่า เราไปพูดถึงสิ่งนั้นซึ่งแสดงถึงความไม่เชื่อ มันก็เลยเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นเพราะฉะนั้น เราจะต้อง พูด สารภาพต่อพระเจ้าที่เราพูดผิดพูดพลาดและต้องพูดคำใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นถ้อยคำแห่งความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดสุดท้ายนั่นแหละ เป็นคำที่มาแทนที่คำพูดก่อนหน้านั้นของเรานะคะ พระเยซูพูดตรัสไว้ ในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบหกเมื่อครั้งที่แล้วข้าพเจ้าได้พูดถึงถ้อยคำอันนี้ว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา สิ่งนี้กำลังบอกอะไรกับเราทำให้เราเห็นถึงว่าฤทธิ์อำนาจ สิทธิอำนาจ ความสำคัญแห่งถ้อยคำพูดนั้นน่ะมันมีคุณค่าในฝ่ายวิญญาณมันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสร้างและใช้คำพูดนั้น เราพูดอะไรเราต้องเป็นคนรับผิดชอบในสิ่งเหล่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราควรพูดเหมือนกับพ่อของเรา เราควรพูดเหมือนกับพระเจ้าพระองค์พูดอะไรออกมาพระองค์พูดด้วยความเชื่อ พระองค์ไม่ได้พูดอะไรออกมา ด้วยความไม่เชื่อแล้วพระองค์โอ๊ยตกใจ ไม่ได้ตั้งใจพูดเลยนะเนี่ยพูดเล่น พระองค์ไม่เคยเป็นแบบนี้ พระองค์พูดอะไรพระองค์ตั้งใจและพระองค์ต้องการให้มันสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นตามที่พระองค์พูดจริงๆพระองค์ไม่ได้พูดเล่นไม่เป็นเรื่อง ข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้คุณพูดเล่นไม่ได้ถ้าเราพูดเล่นด้วยความสนุกสนานที่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรนั้นมันก็พูดได้นะคะเราสามารถสนุกสนานพูดเล่นได้ไม่ได้หมายถึงว่าต่อไปนี้พูดเล่นไม่ได้เลย ข้าพเจ้ากำลังหมายถึงพูดเล่นไม่เป็นเรื่อง และคำพูดนั้นอาจจะเป็นคำพูดที่มันตรงกันข้ามกับถ้อยคำพระเจ้าหรือมัน แทนที่มันจะเป็นพรให้กับตัวเองกับต่อต้านตัวเองอันนั้นน่ะเราไม่ควรจะพูดเราต้องรู้จักเลือกที่จะใช้คำพูดเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าชีวิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับตัวเรานะ ขึ้นอยู่กับปากของเรานะไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าฝ่ายเดียวนะ เพราะฉะนั้นคุณนั่นแหละเป็นผู้ที่สร้างสถานการณ์ ทั้งที่ดีและไม่ดี ด้วยการพูดสร้างโลกของคุณขึ้นมาเอง แล้วคุณจะสร้างโลกอะไรอ่ะให้กับชีวิตของคุณ คุณจะสร้างโลกให้มันดีหรือจะสร้างโลกเพื่อทำลายตัวเอง มันอยู่ที่การพูดของคุณด้วยนะเพราะสิ่งที่คุณพูดมันก็สร้างบรรยากาศล้อมรอบชีวิตของคุณแล้วคุณคิดดูสิ ถ้าคุณพูด สิ่งนั้นมาสิบปีแล้วอะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง โอ้โห พูดครั้งหนึ่งมันก็สร้างบรรยากาศครั้งหนึ่ง พูดอีกครั้งหนึ่งมันก็เพิ่มความหนาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง และถ้าพูดสิบปีมันจะหนาสักกี่ชั้นล่ะคะ คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูดเหรอ ก็เป็นเพราะว่าคุณพูดสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าคุณคิดสิ่งเหล่านั้นมาก่อน แล้วคุณก็พูดสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณเชื่อสิ่งเหล่านั้น มันก็เลยสร้างสิ่งเหล่านั้นมาตลอดระยะเวลาสิบปี ถ้าสิบปีในชีวิตของคุณไม่สวยงาม เท่าที่มันจะเป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้า แม้ว่าคุณอาจจะไม่เชื่อพระเจ้าสิบปีแล้ว แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณต้องตรวจดูแล้วนะว่าคุณเชื่ออะไร คุณพูดอะไร เพราะสิ่งที่คุณเชื่อ มันก็มาจากความคิดของคุณนั่นแหละ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดจากหัวใจของคุณทั้งนั้น สิ่งนั้นน่ะในใจของคุณ ในความคิดของคุณน่ะ เต็มไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้าไหม ถ้าเต็มไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้า ถ้อยคำนั้นน่ะควรจะเป็นถ้อยคำที่มีชีวิต เป็นถ้อยคำที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสิบปีที่ผ่านมาไม่สวย เพราะฉะนั้นให้เราเริ่มใหม่ ให้เราสร้างสิบปีที่ผ่านไปตั้งแต่วันนี้ และพูดตามถ้อยคำของพระเจ้าที่กำหนดไว้ อาเมนไหมคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพูดสิ่งใดให้คุณพูดสิ่งนั้น และก็เชื่อตามนั้นเลย วันนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเป็นตัวเป็นตน ก็พูดต่อไปค่ะ ใส่ความเชื่อผสมเข้าไปด้วย และคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณมันเริ่มเปลี่ยนนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอีกต่อไปนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอีกต่อไป เพราะฉะนั้นให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดวิธีพูดของคุณใหม่ และก็การพูดของคุณเนี่ยแหละ สร้างโลกของคุณ ให้สร้างโลกของคุณด้วยคำพูดของคุณ และคุณจะมีในสิ่งที่คุณพูด อาเมนค่ะ
ลูกเป็นของพระองค์ผู้เดียวตราบนิรันดร์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกรักพระองค์ลูกนมัสการพระองค์ตราบจนนิรันดร์ลูกนมัสการพระองค์ลูกนมัสการพระองค์พระเจ้าของลูกตราบจนนิรันดร์